ลุวาระมหาฤกษ์เบิกดิถี ประชาชีทั่วล่าพาสุขสม นรขอรวมพลังขอบังคม น้อมกราบก้มด้วยเกล้าเหล่านาวี เทิดสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์สูงศักดิ์ศรี ด้วยยึดมั่นจงรักและภักดี พระราชินีคู่วงองค์ราชัน วันที่3 มิถุนาเวียนมาถึง ต่างซาบซึ้งเทิดไว้ดุจสายขวัญ เฉลิมพระชนมพรรษาพายืนยัน อภิวันเชิดชูน้อมบูชา ขอพระองค์ทรงพระเกษมสาร ทรงสลานเสวยสุขทุกทิศา นรขอถวายใจใสศรัทธา น้อมกายาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพุทธเจ้าพลเรือตรีนรินทร์ขาวเจริญ ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง พร้อมด้วยข้าราชการทหารและลูกจ้างหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง